เฮ้ยบอยประเกียน
บอยประเกียน
นะ
คนถ่ายรูปเยอะไหม
เฮ้ยพี่ถ่ายพอดี
คนเดียวเหรอ
คือมีแต่คนอายไงคือมีแต่คนมองมองไปมองมาพี่ก็มองว่าเอ๊ะไม่มีคนแล้วเว้ยขอถ่ายจะลงแล้วขอถ่ายได้ไหม
เฮ้ยอยาก
น่ารักอ่ะ
ใช่ไหม friendly ไหมไม่นั่นเลย
น่ารักมากยิ้มโบยน่ารักอ่ะอิจฉาละดี คี
น้องวันใหม่ก็ไปอยู่ศูนย์เด็กเลี้ยงเด็กที่คอนโดอ่ะ
จ๋า
น้องน้องวันใหม่เด็กของพี่บอยอ่ะ
อะไรคะ
น้องหมวยน้องหมวย
เขาไปเรียนอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กที่คอนโดอ่ะ
คอนโดไหน อยู่ไหน
<laughs> กลับไปเลย
เขา มีที่เลี้ยงเด็กใช่ไหมที่นั่นน่ะ
ตรงไหน
อยากรู้อ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เนท
อุ้ย
ที่คอนโดอ่ะแต่พี่บอยเขาไม่ค่อยได้มาหรอก
ไหนอะจะไปหาวันใหม่อะ ไม่นั่นแหละไม่เป็นไรหนูจะไปหาน้อง
เออ สุไปถามเขาดิ
หรอ
ศูนย์เลี้ยงเด็กแถวนั้น
ไหนอะมีเหรอ
มี
กิ๊กกิ๊ก
มีแต่เลี้ยงเด็กโตเลยอะ
มี
ไปพี่พากลับไปขึ้นรถไฟฟ้า
ที่อยากรู้นี่คือเลี้ยงหนูด้วย
เลี้ยงอยู่ด้วย
ป้าแตงบอกว่ามีไปถามดิ
หรอ
ยุ้ยถ่ายรูปเผื่อเขาด้วย
ไปแล้วนะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้โมจะถ่ายรูปมาช้า
เจอกัน โอ้ยมา
มัวแต่ไป
รถไฟฟ้ามันวิ่งมาช้า
วันนี้ต้องมีความสุขทั้งวัน